ตัวมาสองตัว ไปเท่าไหร่500ขึ้น810 บาทเพื่อน
คำเตือน วิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ
สวัสดีครับวันนี้พวกผมเต่าอีกเช่นเคยนะครับผมมากับเกมราชาแห่งความมั่งคั่งฮะ มาไม่ใช่ตู่จีนนะครับผมแต่เห็นว่าเกมมันน่าเล่นครับ เรามาด้วยทุน 1,000 นะครับผมไปเลย18 บาทปึ้ม นี่ไง นี่ไง อะไรยังไง มาถึงทีแรกก้อนโตเลยละเพื่อนโอ้โห เท่าไหร่250ไปเราไปต่อ ไปต่อไปต่อไปต่อ ปึ้งเอากระบวยลงมา2อันอย่างนี้ไม่รู้ใครเรียกอะไรผมเรียกกระบวย2250กลายเป็น225หรือเปล่าเมื่อกี้นี่ยัดเค400ว่ะ 400ว่ะ <coughs> เหี้ยอะไรสิครับ เอาละหน้ามันมาลงมาสองอันอย่างนี้ยังไงโอ้โหเอะอะมันได้อะมันได้เว้ย3 ทีถ้า3 ที โอ้โห 405 บาทเช่นเคย ไปครับ ไปครับไปครับไปครับ บูมชักกะละโอ้เงียบไปแล้วเงียบไปแล้วนึกว่าจะตู้มอีก เงียบเงียบ <coughs> เนี่ยแม่งให้กูตอนแรกแล้วมาดอกแดกกูตอนหลังเอ้าเด็กทราย3 คน โผล่ขึ้นมาอย่างนี้เท่าไหร่270ไปต่อไปต่อเฮ้ยทำไมมันช้าจังวะ ไม่ทันใจไปโจทย์เลยวะเพื่อนๆ เทอร์โบเทอร์โบ ปึ้ง <coughs> ไป โอ้โหโอ้โหนิ่งกิฟมา นิ่งไป3 ทีโผล่มาเท่าไหร่เนี่ย90เองเพื่อนไปต่อ ไปต่อ ไป ไป มันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว มันมาอีกแล้วโอ้โหพระเจ้าบูม396 บาทไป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 ต่อไปต่อไปต่อ วืดไปหลายทีเคมา เฮ้ยทำไมมันเข้าไอ้นี่บ่อยจังวะมันก็ตัวบ่อยจังวะ คนไหนจะเข้าบ่อยเข้าบ่อยขึ้นนะเพื่อน300อีกแล้วเมกา ปรึม พึ่มพึ่มพึ่มโหนิ่งกิฟเพิ่มเบสก่อนนิ่งขนาดนี้ จะขาดทุนไป ไป มาแล้วสิงโตมา2ตัว ไป เข้าไลน์500ขึ้น 810 บาทเพื่อน <coughs> โอ้ยไม่ค่อยจะดี โอเค คงพอแต่เพียงแค่นี้ก่อนเนาะพอได้ ค่าเหล้าเพื่อน สำหรับวันนี้ ขอลาไปเท่านี้ก่อนเสียงไม่ค่อยดีไม่รู้เป็นไร <coughs> โอเคอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับที่สำคัญอย่าลืม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับแล้วผมจะลงคลิปไปเรื่อยๆเนาะ ใครชอบไม่ชอบแบบไหนอยากให้เล่นเกมอะไรก็ แจ้งมาในคอมเมนต์ได้นะครับ สำหรับวันนี้ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ